อยู่ที่เรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของน้ำในเขื่อนที่ลดน้อยลง ซึ่งวันนี้ทีมข่าวสำนักข่าวไทยนะครับได้ขึ้นบินสำรวจสถานการณ์น้ำใน สี่ เขื่อนลุ่มน้ำเจ้าพระยา พร้อมนักบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร พบนะครับว่ายังคงวิกฤตน้ำอยู่ในหลายเขื่อน เพราะว่ามีน้ำน้อยกว่าทุกปี แล้วก็กังวลว่าอาจจะกระทบปริมาณน้ำต้นทุนในปีหน้า ขณะที่เกษตรกรที่ตำบลคันโช้ง จังหวัดพิษณุโลกก็เดือดร้อนอย่างหนักนะครับเพราะว่าขณะนี้แล้งจัดในรอบ สี่สิบ ปี ติดตามจากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ครับ
นักบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนำเครื่องบินบินสำรวจเขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาทุกเขื่อนยังมีน้ำไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งใช้เพื่อการเกษตรและผลิตกระแสไฟฟ้าช่วยผลักดันน้ำเค็มและเป็นน้ำต้นทุนใช้ผลิตน้ำประปาส่งถึงกรุงเทพตอนนี้มีน้ำใช้การได้เพียงร้อยละสิบสามของความจุเขื่อนศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงนครสวรรค์เร่งทำฝนหลวงทุกวันมีน้ำไหลเข้าเขื่อนวันละแปดล้านลูกบาศก์เมตร นักบินกรมฝนหลวงให้ข้อมูลว่าที่เขื่อนภูมิพลยิ่งน่าห่วงกว่านี้เพราะตอนนี้มีน้ำใช้การได้เพียงร้อยละแปดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงเชียงใหม่เร่งทำฝนหลวงเติมน้ำเข้าเขื่อนวันละสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรแต่ยังหวั่นน้ำต้นทุนปีหน้าจะขาดแคลน ส่วนเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำใช้การได้ร้อยละยี่สิบเอ็ดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงพิษณุโลกเร่งทำฝนหลวงเพิ่มน้ำเข้าเขื่อนได้อีกวันละยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรระบุช่วงกลางเดือนหน้าก็จะสิ้นสุดฤดูฝนนั่นหมายความว่าเหลือเวลาทำฝนหลวงเติมน้ำในเขื่อนอีกเพียงสามสัปดาห์เท่านั้นแต่จะพยายามทำฝนหลวงต่อเนื่องไปหากความชื้นในอากาศยังมีเพียงพอทั้งปีนี้ไทยยังเจอปรากฏการณ์เอลนิโญภาวะฝนลดลงยิ่งเป็นปัจจัยให้น้ำแล้ง
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาพเมฆและฝนเนี่ยผิดปกติในเชิงที่ปริมาณน้ำฝนลดลงนะจากธรรมชาติค่อนข้างมาก นะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ ตัวความชื้นที่อยู่ในอากาศก็ดีนะครับแล้วก็การลอยตัวยกตัวของเมฆก็ดีที่จะทำให้เกิดเป็นฝนตกหนักเนี่ยนะในปีนี้ก็สถานการณ์ข้อมูลบ่งชี้เลยว่า ทรงตัวมากนะไม่ไม่เอื้ออำนวยให้เกิดฝนในธรรมชาตินะครับ
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกนะคะถือเป็นอีกหนึ่งเขื่อนสำคัญในลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะแต่ว่าสภาพเขื่อนตอนนี้นะคะจากที่เห็นก็คือแห้งขอดนะคะแทบจะไม่มีน้ำเหลืออยู่ซึ่งน้ำในเขื่อนตอนนี้นะคะความจุอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนค่ะซึ่งทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะก็ยังเร่งทำฝนนะคะเติมลงในเขื่อนทุกวันค่ะอีกวันละ สี่ล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ น้ำที่ไม่พอใช้สำหรับทำการเกษตรทำให้เกษตรกรในตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์เดือดร้อนหนักชาวบ้านกว่าร้อยละเจ็ดสิบปลูกมันสำปะหลังและข้าวโพดอย่างรายนี้ปลูกมันสี่สิบไร่แต่ฝนทิ้งช่วงทำให้หัวมันฝ่อขายผลผลิตไม่ได้
คราวนี้ผลกระทบ ก็ไม่มีเงินใช้หนี้กันแล้วค่ะ เพราะผลผลิตเราไม่ได้เราลงทุนไปเราไม่ได้ เงินที่เราจะมาลงทุนใหม่ก็ไม่มี
ค่ะ
ค่ะได้น้อยลง
แม้รัฐบาลจะช่วยเหลือชดเชยราคามันให้ไร่ละประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท แต่แหล่งน้ำเป็นเรื่องสำคัญที่ชาวบ้านต้องการให้มีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน